อะไรพวกเนี้ยไปออกนอกเขตที่ก้อนตรงนั้น อย่างเงี้ย ก็ถูกไงไม่ได้นะเนี่ยเนี่ยต้องการต้องทำตรงนี้เป็นการประชาสัมพันธ์ พี อาร์ ไปก่อนว่าแน่ในที่สกเนี่ยเรายังดำเนินบันทึกจับกุม จะให้รายงานให้ทุกคนเอาไป เข้าประชุมที่อำเภอ
เขาเจ้าบ่ได้กินกินกันได้ก็
ว่า ในพื้นที่สปก
ไม่ได้ซึ่งมันมันเอากำลังของมันหน่วยเดียวไปก็อีกหกหน่วยก็มาช่วยซื้อเข้ามาดีกว่าการเอา ไปเอามาแก้ไขปัญหา
จะเอาสปกคืน แต่ตัวเนี้ยจังหวะดีที่ จังหวะดีที่ว่า ทาง สปกเขาทำผิดนั่นตรงเนี้ยถูกต้อง ก็ฝากมานะหัวหน้า
มันเป็นเรื่องของ ของว่า มันบ่บ่ผ่าน ผ่านที่ทำกินนะ คือ คือเวลาอย่างเราเหมือนอย่างกับเป็นปลาเหมือนเดิมล้อไม่
ตอบได้ครับ
อันวันนี้เขาก็
หลายวะเนี่ยกินอะไรเนี่ย
จับ จี พี เอส หลอกแป้งมีอ้อมลายมาก็ได้ นี่ไป
นี่ถ้าเป็นคนกับน้ำตาน้ำตาย่อยเนี่ยนะ
สองร้อยห้าสิบห้า
ไม่สิบสอง
ร้อยสี่สิบสอง
แต่ก็
ร้อยสี่สิบสอง
ร้อยสี่สิบสองไม่เหียงเนาะ
เหียง
ถ้าเป็นภาษากลาง แต่ก็ครับ
เมตรแปดสิบเจ็ดครับ
เมตรแปดสิบเจ็ดเส้นทางเส้นระวงเนาะ
เส้นสบงเส้นสบง
ยาวประมาณสักไหนนี่
สิบห้าเมตรครับ
สิบห้าเมตรเนาะ
มาดูครับ
ตัวได้เนี่ยความโต
โตร้อยห้าสิบแปด
สูงเหรอ
ตอนนี้ก็ประมาณสามเมตรเมตรครับ
สูงสิบห้าเมตรนะ
ครับ
ความโตของมัน
มันมันสั้นครับ
ร้อยห้าสิบ แปด โตร้อยแปดสิบสาม
สูงประมาณอะไรนี่
ยี่สิบสี่เมตรครับ
สี่เมตร ตัวได้นี่ความโตมัน
เมตรแปด
ไม่แปดสิบห้า
แปดสิบสี่
จับในพื้นที่ไหนเนี่ย
พื้นที่บ้านน้ำหาว
ไอ้ตัวไหนดื้อถ้าไหนดื้อสิตีมันเลยตีมันจะตีมันจะตีมันตี